เอาทำดิ
วันนี้เรามาหัดตัดต่อคลิปแบบนี้กันดีกว่าค่ะ
เอาทำดิ อุ้ย
ขั้นตอนง่ายๆไม่ยุ่งยาก
เก่งจังเลยอะ ทำได้ไงอะ
เพียงดูคลิปนี้จบทำเป็นแน่นอนจ้า
เราทำดิ เอ้ย
ขั้นตอนการถ่ายคลิปก็ไม่มีอะไรมากค่ะ
ทำไงอะ
เดี๋ยวเขาจะเอากรรไกรตัดน้ำนะเราจะให้น้ำตรงนี้มันหายไป
แค่เพื่อนๆเปิดน้ำจากสายยางเอาไว้ แล้วก็เอากรรไกรไปตัดมันแค่
ทำได้เหรอ
ได้สิเดี๋ยวทำให้ดูมา
นั้นเองค่ะ
อ้าวทำดิ อุ้ย เก่งจังเลยอะทำได้ไงอะ
เขาสามารถทำให้มันกลับมาเหมือนเดิมได้ด้วยนะ
ไหนลองทำดิอ่ะ เออทำได้จริงว่ะ
เสร็จแล้วเพื่อนๆถ่ายเฟรมด้านข้างตรงนี้ไว้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปดูวิธีการตัดต่อกันเลยจ้า ได้คลิปแล้วเปิดแอป CapCut ขึ้นมาเลยค่ะ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ แล้วเลือกคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังจุดที่เราเอากรรไกรไปตัดน้ำค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉาก เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งพื้นหลังเปล่าๆที่เราถ่ายเอาไว้ตอนสุดท้ายของคลิปค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้ว เพื่อนๆเลื่อนหาฟังก์ชันตรึงค่ะ จากนั้นเลื่อนหาฟังก์ชัน Overlay หรือภาพซ้อน คลิปที่เพื่อนๆตรึงไว้จะเลื่อนลงมาอยู่ด้านล่างค่ะ กดค้างที่คลิปตรึงค่ะ แล้วลากไปไว้ตรงตำแหน่งที่เรา ใช้กรรไกรตัดน้ำค่ะ ที่เราแบ่งฉากเอาไว้เมื่อกี้อะค่ะ จิ้มที่คลิปตรึงหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นเลื่อนหาฟังก์ชัน Mask เลือกสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ใช้นิ้วสองนิ้วกดค้างที่สี่เหลี่ยมสีเหลือง แล้วลากปรับขนาดและตำแหน่งตามต้องการค่ะ เราจะลากปิดสายน้ำที่เราไม่ต้องการให้เห็นค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายถูกค่ะ กดค้างที่ท้ายคลิปตรึงค่ะ เราอยากให้น้ำของเราหยุดไหลนานแค่ไหน ก็ลากไปเลยค่ะ คลิปนี้ของเราเราจะให้น้ำของเราหยุดไหลไปจนถึงคลิปที่เราเอากรรไกรไปจิ้มที่น้ำ เราก็ลากไปไว้แค่นั้นค่ะ หลังจากที่เราเอากรรไกรจิ้มที่น้ำแล้ว น้ำของเราก็จะไหลปกติเหมือนเดิมค่ะ และนี่คือคลิปที่ได้ เราสามารถนำคลิปไปใส่เอฟเฟกต์เสียง และบันทึกคลิปไปเรียกยอดวิวในเพจของเพื่อนๆได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ